หลังจากที่ช่อง CondoNewb ของเราเนี่ยเคยทำเรื่อง mixed-use กันไปแล้ว หลากหลายโครงการเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว One Bangkok Bangkok Mall ตรงมักกะสันหรือว่า The Forestias เนี่ยมันยังมีอีกหนึ่ง big project ทุกคนที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันนะ เป็น big project โซนกรุงเทพตะวันออก นั่นก็คือ Mega City บางนานั่นเอง อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอัปเดตกันว่าอภิมหาโครงการ Mega City บางนาตอนนี้เนี่ยเขามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มีอะไรอัปเดตบ้างอะไรกำลังสร้าง ในอนาคตจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวสามารถดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ของเราด้วยนะ ก่อนอื่นทุกคนมาทำความรู้จักกับตัว Mega City กันก่อน Mega City คืออะไร หลายคนนะครับคงเคยที่จะเดินทางไป Mega Bangna หรือว่าอีเกียบางนากันอยู่แล้วเนาะซึ่งทั้งสองที่นี้ก็อยู่ในพื้นที่ดินอยู่ในโครงการของตัว Mega City เช่นเดียวกัน ซึ่ง Mega City บางนานะครับทุกคนเขาบอกว่าคือโปรเจกต์ mixed-use ขนาดใหญ่ครับครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ บนแนวคิด City Within City ครับศูนย์กลางแห่งใหม่ที่พรั่งพร้อมสำหรับทุกคนครับภายในโครงการประกอบไปด้วยโครงการหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหาร โรงแรม โรงเรียน อาคารสำนักงาน และก็ตัวคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยด้วยครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูแปลนด้านในกันหน่อยครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู นี่คือแผนผังทั้งหมดของตัว Mega City นะครับทุกคน ส่วนที่มีสีมีโลโก้นะครับคือถูกจับจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแน่นอนว่าสีเทาส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับตรงนี้คือห้างสรรพสินค้าก็คือตัว Mega Bangna นั่นแหละเนาะซึ่ง Mega Bangna ทุกคนเหมือนบ้านหลังที่สองของเบนเลย เพราะว่าเบนไปบ่อยมาก เหตุผลที่ชอบไป Mega Bangna ครับทุกคนเพราะว่ามันครบจริงข้างในนี่คือครบมากครบแบบไม่จกตาเลยแหละ เดินเล่นช้อปปิ้งเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าร้านเยอะมากนะครับแล้วก็มีตัวเซ็นทรัลที่เป็น department store เนี่ยอยู่ข้างในด้วยของกินของใช้นะครับเลือกได้ทาง Big C และก็ Tops เลย แต่งบ้านมี Home Pro Power Buy นะครับดูหนังนั่นก็มี Mega Cineplex ที่ใหญ่มากๆนะครับข้างในเนี่ยมี สิบห้า โรงหนัง สามพันห้าร้อย ที่นั่งด้วย หรือถ้าเกิดอยากทานอาหารนะครับที่นี่มี Mega Food Walk ครับทุกคนถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับตรงนี้เนี่ยคล้ายกับที่ M Quartier เลยคือเป็นอาคารสูง สี่ ชั้นนะครับเดินวนถึงกันได้หมดแบบไม่ต้องใช้บันไดเลื่อน และเป็นร้านอาหารทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ร้านนะครับคือมันเยอะมากถ้าเกิดนึกไม่ออกนะครับก็คือว่าเรากินอาหารวันละสามมื้อต้องใช้เวลา สอง เดือนน่ะถึงจะกินครบทุกร้านในนี้ ซึ่งนี่ก็ยังไม่ใช่ร้านอาหารทั้งหมดใน Mega Bangna ทุกคนคือมันใหญ่มากสิริรวมแล้วเนี่ยทาง Mega Bangna นะครับมีพื้นที่เช่าสำหรับการทำร้านอาหารหรือว่าพื้นที่ขายของในทั้งหมด สองแสน ตารางเมตรเลยนะคือประทับใจอ่ะมันใหญ่จริงๆทุกคนคือเป็นห้างที่ใหญ่สุดในอาเซียนเลยคือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้บ้านอยู่แถวนี้ก็คืออยากให้มาเที่ยวอ่ะคือมาเที่ยวเล่นข้างในก็ได้อยู่ทั้งวันเลย ทีนี้ไปดูส่วนอื่นๆกันบ้างครับทุกคนสีเหลืองตรงนี้เนี่ยคืออีเกียบางนาเนาะก็คือเป็นห้างขายเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละของแต่งบ้านสัญชาติสวีเดนชื่อดังโด่งดัง ของแต่งบ้านข้างในก็คือแสนเก๋แต่ว่าชื่อของแต่งบ้านของแต่ละอันเนี่ยคือแสนเก๋กว่านะก็จะอยู่ติดกับ Mega Bangna เลยครับทุกคนเขาเชื่อมกันเลยเนาะซึ่งทั้งสองส่วนเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคน Mega Bangna กับอีเกียเนี่ยหลายคนรู้จักและก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสที่จะมา ที่บริเวณเมกะซิตี้เนี่ยก็จะมา Mega Bangna หรือว่าอีเกียเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ส่วนอื่นๆใน MEGA CITY บางนากันบ้างนะครับทุกคนสังเกตไหมครับว่านอกจากตัว Mega Bangna กับอีเกียแล้วเนี่ยก็ยังมีพื้นที่รอบๆเหลืออีกจำนวนมากเลยนะครับหลายส่วนเนี่ยก็กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเนาะแล้วก็หลายส่วนเนี่ยก็พัฒนาเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ด้านบนนะครับพื้นที่บริเวณ ที สิบ ตรงนี้คือ Topgolf ครับทุกคน Topgolf คืออะไร Topgolf เนี่ยนะครับคือศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลกเลยอ่ะอ่ะอย่าพึ่งคือบางคนเห็นชื่อแล้วคิดว่าเป็นแค่สนามกอล์ฟใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะทุกคน ด้านในเนี่ยเขาจะเป็นแหล่งรวมความบันเทิงสูง สาม ชั้น พื้นที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ไร่ครับหรือว่าเทียบเท่ากับเจ็ดสนามฟุตบอลเลย มีบาร์นะครับมีร้านอาหารมีห้องจัดเลี้ยงนู่นนี่นั่น ปัจจุบันนะครับ Topgolf เนี่ยมีทั้งหมด ห้า สาขาทั่วโลกครับแล้วก็ที่เมกะซิตี้นี้นะครับก็จะเป็นสาขาแรกในอาเซียนด้วยนะ ซึ่งตัว Topgolf นี้ครับทุกคนเขาก็กำลังก่อสร้างอยู่เนาะตามแผนเนี่ยเขาจะต้องเสร็จที่จะพร้อมเข้าใช้งานนะครับในคิวสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับทุกคน ต่อไปพื้นที่โซน A นะครับจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ D-Prep ครับทุกคน D-Prep International School นะครับเป็นโรงเรียนนานาชาติที่ตั้งอยู่ใน Mega Bangna เลย มีจุดเด่นอยู่ที่การเรียนการสอนนะครับในระดับอนุบาลและก็ประถมเนี่ยจะสอนด้วยหลักสูตร ไอ บี ครับและในระดับมัธยมศึกษานะครับจะใช้หลักสูตร Expeditionary Learning System ครับซึ่งถือเป็นโรงเรียนแรกในภูมิภาคอาเซียนที่นำหลักสูตรนี้มาใช้ด้วยครับทีนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูต่อในแผนผังทางฝั่งของโซนตัว T กันบ้างเนาะตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดินที่ทางเมกะซิตี้นะครับเขาปล่อยให้มีการพัฒนาเหมือนกันนะ โดยในโซน ที หนึ่ง กับ ที สอง เนี่ยตรงนี้เนี่ยถูกพัฒนาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคอนโด A Space Mega หนึ่ง และก็สองเนาะอาริยาเป็นคน develop เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นคอนโดสูง สอง ตึกติดกันนะครับที่อยู่ในฝั่งของอีเกียบางนาเลยด้วยนะครับส่วนที่สามถึงที่แปดตอนนี้นะครับก็อาจจะยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่นะครับแต่ว่ามีเจ้าของถูกจับจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะซึ่งมันก็จะเหลือที่ดินแปลง ที เก้า อยู่นะครับและจุดเด่นของที่ดินแปลง ที เก้า นี้นะครับทุกคนคือเขาจะเป็นที่ดินแปลงยาวเนาะแล้วก็เป็นแปลงสุดท้ายด้วยติดกับตัวซอยราชวนิชบางแก้วเลย แล้วก็มีติดกับทางเข้าของตัวเมกะซิตี้ด้วยคือสามารถเข้าออกได้สองทางตรงนี้เลยนะครับที่ดินตรงนี้นะครับทุกคนน่าจะเป็นที่ดินที่มีความเคลื่อนไหวล่าสุดและคือไม่ถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเลยนะครับความเคลื่อนไหวที่ว่านี้คืออะไรอาริยา Property ครับทุกคน ผู้ซึ่งเป็น Developer ของ A Space Mega หนึ่ง และก็ สอง ที่เพิ่งกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ได้ที่ดินผืนนี้ไปครองด้วย เรียกว่าปิดหัวปิดท้ายตรงโซนนี้กันไปเลยนะครับ ทีนี้ในเมื่อมีคอนโดอยู่แล้วถึง สอง โครงการเนี่ยอาริยาจะทำอะไรกับที่ดินผืนนี้ เบนก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับพบว่านี่คือคอนโดแบรนด์ใหม่จากอาริยาเลยครับ คือ Now Mega ครับทุกคน ซึ่งเอาจริงๆนะ ค่อนข้างมาแปลกเลย เป็นโครงการใหญ่ที่ทำราคาขายออกมาเพียงล้านต้นๆเท่านั้น ซึ่งคำว่าล้านต้นๆในทำเลนี้นะครับเบนมองว่าถูกมากๆนะ เพราะศักยภาพทำเลตรงนี้คือติดเมกะซิตี้เนาะก็มีทุกอย่างเหมือนที่เราได้กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและก็อยู่ในระยะที่สามารถเดินเข้าไปถึงเมกาและก็อีเกียบางนาได้แบบไม่เหนื่อยเลยด้วยครับแล้วก็เรื่องรายละเอียดของตัวโครงการหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราค่อยว่ากันตอนหลังนะเพราะเขายังไม่ได้ปล่อยอะไรออกมามากนักนะครับ อ่ะโอเคทุกคนก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับตัวโครงการ Mega City บางนานะสังเกตได้ว่าตัวโครงการเขาเนี่ยครบมากๆครับทุกคนห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นตัวห้างเดินเล่นช้อปปิ้งกินข้าวเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านต่างๆรวมถึงยังมีตัวแหล่งบันเทิงอย่าง Topgolf อยู่ด้วยนะครับโรงเรียนนานาชาติก็มีคอนโดก็มีตอนนี้มีถึงสามที่ด้วยกันนะก็เป็นอีกเขาเรียกอะไรดีเป็นอีก hub หนึ่งที่เหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆเลยนะครับในอนาคตเนี่ยเดินทางสะดวกขึ้นด้วยนะครับรถไฟฟ้าก็จะมาถึงด้วยแล้วก็ในโซนบางนาตรงนี้นะครับสังเกตได้ว่ามีตัว big project อยู่ถึงสามจุดด้วยกันก็คือตัว Bangkok Mall เนาะตรงบริเวณสี่แยกบางนานะครับมี The Forestias แล้วก็มี Mega City ด้วยนั่นเป็นเพราะว่าศักยภาพทำเลนี้นะครับมันค่อนข้างสูงมากเป็นทำเลที่เป็นประตูสู่ อี อี ซี ภาคตะวันออกด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเมื่อตัว Mega City พัฒนาจนเสร็จสรรพเนี่ยที่ดินที่เป็นแปลง ที สาม ถึง ที แปด เนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นตึกออฟฟิศมาหรือว่าขึ้นอะไรมาเนี่ยพอมันเต็มพื้นที่แล้วเนี่ยจะมีความสะดวกสบายอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมกันถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้านะครับ CondoNewb นำมาบอกทุกคนก่อนใครแน่นอนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ของเราด้วยนะครับคลิปหน้าจะมา talk กันเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ